สวัสดีครับ ก็พบกับผมอีสานเกมมิ่งเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้จะมาแถลงไขเรื่อง เรื่องต่างๆนะครับว่าเอาตั้งแต่เรื่องแรกเลยนะครับว่าหนึ่งผมทำช่อง YouTube ช่องนี้เพราะอะไร แรงบันดาลใจได้จากอะไร ผมมีแรงบันดาลใจจากท่านหนึ่งครับ ท่านโลเกตหรือพี่วิน ซึ่งเราก็รู้แล้วว่าเขานั้น เป็นคนพากย์แล้วก็เล่นเกม Free Fire เก่งนะผมก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเขาแหละ แล้วก็ช่อง Sunny Hellgate เจมส์ ซี บี แล้วก็พี่อันแป้งซีบิง แล้วก็พี่ไอฮาเกตสตูดิโอนะครับ ก็ทั้งหมดนี้คือไอดอลผม แล้วที่ผมทำเพราะหนึ่งผมอยากหารายได้เสริมสองเป็นความฝันของผมที่อยากเป็นยูทูบเบอร์สามผมทำเพื่อเพราะอะไร ผมก็บอกตรงเลยนะ คือมันเป็นความชอบแล้วก็เป็นความฝันของผมตั้งแต่เด็กว่า ผมอยากเป็นยูทูบเบอร์สักวัน กี่คนดูกี่ sub ช่าง ผมไม่ค่อยในนี้หรอกเพราะส่วนใหญ่ก็ก็ดูแต่คนดังๆอ่ะเดี๋ยวนี้คือผม ผู้ติดตามเนี่ย ยอดผู้ติดตามผมฝันไว้นะ ที่ผมตั้งไว้เลยคือหนึ่งหมื่นเลยหนึ่งหมื่นขึ้นนะครับ คนดูแต่ละคลิปก็ไม่เกินเอาสักพันสองพันสามสี่พันหมื่นอะไรอย่างนี้ก็ตามบายตามสะดวกเลยครับ แล้วก็ ช่องนี้ผมได้แรงบันดาลใจชื่อช่องมาจากไหน คือหนึ่งอันนี้ผมไม่มีแรงบันดาลใจครับ คือ ผมคิดสดๆเลย ตอนแรกจะตั้งชื่อว่าไอ้ ดี ที วี แต่ว่าผมไปดูมันมีหลายช่องมันซ้ำ ผมเลยไม่เอา ผมเลยเอาช่องอีสานเกมมิ่ง เพราะว่าผมก็เป็นคนอีสานใช่ไหม คือผมก็พอพูดได้นิดนึง เพราะเพราะอยู่อยู่กรุงเทพบ่อย กรุงเทพนานเลยพูดอีสานไม่ค่อยคล่อง ก็กำลังฝึกให้คล่องอยู่ ก็ส่วนชีวิตประจำวันผมเหรอ ก็เข้าป่าหาเห็ด หาแย้ หาแมงป่อง หรือแมงเงาดำมาแหละ แมงป่องดำมาแหละ ก็ชีวิตก็ไม่ได้รวยหรอก คือกลางๆนั่นแหละ ครึ่งจนครึ่งรวย มีพออยู่พอกิน ไม่ได้รวยเหมือนคนอื่นเขา กล้องก็ไม่มี ไมค์ก็ไม่มี มีแต่โน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กก็ใช้ไม่ค่อยเป็น โทรศัพท์เล่น พูดถึงผมทำไมคิดมาทำช่อง YouTube คือเมื่อก่อนผมเป็นเด็กติดเกมนะ ผมพูดตรงๆเลยคือผมเป็นเด็กติดเกม แต่ว่า คือเมื่อก่อนพ่อแม่บอกเคยบอกว่าครับไม่คอมนึงผมติดไว้ในใจเลยคือ เล่นเกมไม่ได้อะไร แม่เวลานี้ไปตั้งใจเรียนดีไหม คือตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดเลยผมก็เล่นตามภาษาผม ทีนี้ ผมคิดว่าเกม ในสายตาของผู้ใหญ่ก็คือไร้สาระ ไม่ได้อะไร เล่นแล้วได้อะไร แต่สำหรับเด็กคือ หรือกับคนผู้ใหญ่หรือบางคนที่เขาใฝ่ฝันอย่างเงี้ย หรือเขามีความชอบ อย่างผมชอบเล่นเกม เกมแนวอะไร เกมแนวยิง โมบ้า แนวแบบ เกมแนวสนุกสนุกฮาฮา ประมาณนั้นแหละครับ แล้วก็ เกมที่ผมไม่ชอบเล่นก็คือเกมผีแหละแม่งน่ากลัวเกิน แล้วก็ อืม ผมภาคผมใช้อะไร ผมพูดผมใช้อะไร ใช้ไมค์ในโทรศัพท์ ซึ่งเสียงไม่ดีเลย ถ้าผมมีทุนมีอะไรอย่างนี้เออผมยังจะแบบว่า ซื้อตัวไมค์ ตัวไมค์แล้วก็ตัวผมอยากได้ไมค์มากเลยตอนนี้คือเอาเวลาไว้พากย์ไว้พูด ไว้อะไรอย่างนี้คือมันจะง่ายใช่ไหมครับ ก็คือเสียงมันจะชัดกว่า แล้วเสียงรบกวนมันจะไม่ค่อยมี มันจะไม่ค่อยเก็บ คืออย่างผมใกล้ๆพัดลมอย่างเงี้ยผมร้อนผมต้องเปิดเพราะเหงื่อมันจะออกมือใช่ไหมครับ เวลาเล่นเราแคสเกมเล่นเกม หรือทำอะไรอย่างนี้ คือเหงื่อมันจะออกมือ caster ส่วนใหญ่บางส่วนใหญ่เลยนะครับ คือห้องเขาจะต้องติดแอร์เพราะว่าการเล่นเกมนี่คือโทรศัพท์หรือคอมหรือโน้ตบุ๊กหรือเล่นในคอมเวลาเราจับอะไรนานๆมันเหงื่อมันจะออกใช่ไหมครับ มันจะออกตามมืออย่างเงี้ย มันจะออก ตอนนี้ออกแล้วเนี่ยขนาดจับโทรศัพท์เนี่ย ผมเหรอพัดลม ว่า แม่ผม ผมก็บอกไปแล้วว่าคือมีพออยู่พอใช้พอกิน เมื่อก่อนผมติดเกมขนาดไหนก็ เล่นทั้งวันอะครับ คือมันชอบ คือมันเป็นความชอบส่วนตัวผม เพราะว่า ชีวิตจริงอย่างเงี้ย คือส่วนใหญ่ ผมบางคนแบบ ผมอยู่กรุงเทพนะ คือแบบเหมือนคนไม่ ไร้ค่าจากจากสายตาแบบว่า ผมไปโรงเรียนอย่างนี้ใช่ไหม เพื่อนก็จะแกล้ง แกล้ง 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 วันเข้า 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 ผมก็เก็บกด ผมก็ ตอนเกมแรกที่ผมเล่นนะ เกมแรก อันนี้ผมไม่ได้ขายของหรือโฆษณาให้เขานะครับ แต่คือผมพูดตามจริงเลย เกมแรกที่ผมเล่นนะ Mobile Legends ใช่ ตอนนั้นผมเข้าใจผิดว่ามันคือ อาร์ วี เพราะว่าเพื่อนผมเคยบอกว่า เฮ้ย มึงไปเล่น อาร์ วี ไหม ผมก็เออแล้วผมก็ไปเจอเกม Mobile Legends ผมเห็นเห็นมันบอกว่ามันเป็นเกมตีป้อมใช่ไหมผมก็พิมพ์ไปในไอ้ Google ไอ้ไอ้ Play Store อ่ะเกมตีป้อม โอ้ผมพิมพ์ไปเท่านั้นแหละผมเจอ Mobile Legends แต่ว่าแรกๆผมเล่นผมก็ผมก็ไม่ได้สนใจว่ามันใช้พื้นที่อะไรผมก็เล่นมันก็สนุกนะ หลังๆผมเริ่มมาติด อาร์ วี ผมมารู้ว่ามันไม่ใช่เกม อาร์ วี มันเป็น Mobile Legends พอผมเล่น Mobile Legends พอผมมาเล่น อาร์ วี ผมก็ติด ตอนนั้นช่วงนั้นผมติดมีน่ามั้ง ตัวมีน่าแล้วก็นาคอสคือติดมากเลยตอนนั้นคือแบบเล่นแบบเล่นเล่นแต่แรงไม่เมื่อก่อนมันคือไม่เคยขึ้นไม่เคยขึ้นถึงโก ไม่ถึง Silver ด้วยเมื่อก่อนผมไม่รู้ว่าแรงคืออะไร ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง แล้วผม มาชอบเล่นเกมจริงๆก็ตอนประมาณป สี่ เอ้ยไม่ใช่สิม หนึ่ง เพราะตอนนั้นคือผมได้โทรศัพท์เครื่องแรก ไอ้ที่ผมบอกว่าเล่นเกม เกมแรกก็นั่นแหละ คือตอนนั้นคือไม่มีโน้ตบุ๊กไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรเลยเวลาทำงาน ที่โรงเรียนอย่างเงี้ยโรงเรียนผมคือ เวลาเรียนภาษาอังกฤษหรือเรียนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะไอเรียนวิชาคอมมันมีคอมอยู่แล้วแต่คือทำอย่างอื่นอ่ะพวกวิชาอื่นที่เขาต้องใช้ข้อมูลอย่างเงี้ยผมไม่มีโทรศัพท์ผมไม่มีโน้ตบุ๊กไม่มีเน็ตไม่มี Wi-Fi คือผมทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะนอกจากขอเพื่อน ใช้เพื่อนยืมเพื่อน ทีนี้ คือแบบตอนนั้นคือแบบ อ้อนแม่มากเลยว่าคืออยากได้โน้ตบุ๊กหนึ่งอันหนึ่งเครื่องกับโทรศัพท์แค่นั้นก็พอใจแล้ว Wi-Fi ไม่เอาแต่ตอนนี้ก็ใช้ Wi-Fi แล้วครับ สาม บี บี ก็ตอนนี้ก็ติดแล้วติดได้สักพัก มันก็แรงแต่ถ้าเครื่องผมรองรับ ห้าจี มันก็จะได้หนึ่งกิกอันนี้ได้หลักร้อยกว่าเมกสองร้อยกว่าเมก ก็ นั่นแหละครับตามที่พูดไปก็มีเพียงเท่านี้นะครับจะมาบอก เล่าให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจ เกี่ยวกับช่องนี้นะครับคือ ใครจะพูดอะไรผมก็ไม่ได้สนใจเลยครับคุณจะพิมพ์อะไร ผมมาพูดให้คุณฟัง เพราะผม อืมผมไปเห็นคอมเมนต์นึงมันเขาเขียนว่า อะไรนะไอ อะไรวะ มันเขาเขียนประมาณเหยียดผมอะ เออผมเลยเขาเลยลบเขาลบไปแล้วมั้งคอมเมนต์นั้นแล้วผมก็ไม่ได้สนใจด้วยผมก็อ่านไปเจอพอดี ผมเลยจะมาพูดว่าคือหนึ่ง ก่อนจะดูถูกคนอื่นคุณดูตัวเองก่อน วันนี้ผมไม่ได้บอกให้ท่านผู้ชมผมไม่ได้ว่าท่านผู้ชมนะคือผมบอก คนดูที่ คุณน่ะ คนที่ดูอ่ะบางคนอ่ะ เขาคิดแบบเอ้ยกูเก่งว่ะกูเก่งทุกด้าน มึงอะไรคนอื่นกากว่ะกูไม่รู้กูรู้คนเดียวไม่ใช่คือคุณ คุณอย่าเพิ่งว่าคนอื่นอย่าเพิ่งไปตัดสินคนอื่นอย่างผมอย่างผมเคยเจอพ่อแม่คนหนึ่งเขาไปด่าเขาว่าลูกตัวเองอะ ยังไงอะ มึงเล่นเกมแล้วมึงได้อะไรเพราะผมเห็นเข้าเขาเข้าไปร้านเกมทุกวันไปเล่น พี บี ใช่ไหมผมก็ชอบอยู่นะ พี บี แต่ว่าผมไม่ได้เล่นนานแล้วไงคือ ยังไงอะ เมื่อก่อนมันก็ก็ได้แต่หวังแต่ร้านเกมไม่แหละเพราะเมื่อก่อนผมไม่มีไม่มีอะไรเลยมีแค่ตังค์แค่นั้น อยากเล่นอะไรก็เข้าร้านเกมอย่างเดียวเพราะเมื่อก่อนไม่มีคอมไม่มีโน้ตบุ๊กไม่มีโทรศัพท์ ทีนี้ผมเห็นเด็กเด็กคนนั้นพอเด็กคนนั้นใช่ ผมจำชื่อช่องเขาไม่ได้คือตอนเนี้ยเขาเป็นยูทูบเบอร์นะแต่ไม่ดังมากหรอกแค่พันกว่าไลค์ไอ้พันกว่า sub เองแต่เขาก็ได้เยอะกว่าผมอ่ะ คือเขาอายุแค่ สิบกว่าขวบมั้งเอออันนี้ผมสิบห้าแล้วก็คือผมยังผู้ติดตามสิบคนอยู่ คือเด็กแล้วตอนนั้นพ่อแม่เขาบอก อะไร YouTube อะไรก็เกมอะไรก็เกมคือผมก็ตอนผมแรกผมไม่สนใจนะแต่ตอนแรก คือผมยังงงคือทำไมผู้ใหญ่มองแบบว่า เกมมันไร้สาระ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับคือมันแล้วแต่การมองของแต่ละคนผม ติดเกมไหมติด แต่เล่นเพราะอะไรคือเล่นคือผมอยากแข่งจริงๆนะอันนี้คือผมอยากแข่งมากเลยคือแข่งสักครั้งในชีวิตก็ยังดีเกมอะไรก็ได้ แต่ที่ผมอยากแข่งที่สุดคือเกม อาร์ วี กับ Free Fire สองเกมนะ เออ Mobile Legends ด้วยผมชอบเล่นสามเกมนี้มาก แล้วก็จะมีอีกเกมหนึ่งที่ผม cast ไว้บ่อยๆไอเกม Strike Off ทู อ่ะอยากให้มีการแข่งมากเลยผมอยากแข่งถ้ามันมีนะ แต่มันก็ไม่น่าจะมีหรอกเพราะมันมี ซี เอส โก อยู่แล้วแต่เกม Strike Off ทู นี่คือมันอนาคตไกลนะเพราะว่าเกมเขาก็ ดีอยู่นะระบบ control skin อะไรอย่างงี้ก็ดีอยู่ แต่ราคา skin แพงเกินไป ก็นั่นแหละ ดูราคาเอาเอง <laughs> ไปเล่นเอาเอง Strike Off ทู เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะไปโหลดกันด้วยล่ะ <laughs> ขายเก่ง ก็ พูดถึงผม เมื่อก่อนตั้งใจเรียนไหม คงรู้นะผมทำงี้คืออะไร คือตอนนั้นคือแบบมันมีช่วงหนึ่งผมติด Free Fire ใช่ไหมที่ผมไม่ได้โฆษณาหรอกแต่ก็พูดไปแล้วช่างเถอะ <laughs> ขอสปอนเซอร์ด้วย <laughs> ก็ ช่วงนั้นติด Free Fire ใช่ไหมคือเพื่อนชวนเล่นก็เล่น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  คือมันจะมีครั้งหนึ่งผมเคยครั้งแรกเลยที่ผมดูการแข่ง Free Fire อ่ะ เงินรางวัลก็ไม่ใช่น้อยสำหรับผมนะคือตอนนั้นคือแบบแค่พันเดียวก็คือเยอะแล้วอ่ะเงินอ่ะ เอาง่ายแค่ร้อยเดียวสำหรับผมมันเยอะแล้วอ่ะ สำหรับผมที่แบบว่า ไม่ได้รวยไม่ได้หวือหวาอะไรมากคือพอมีพอกินพอใช้ ไม่ได้รวยไม่ได้จนกลางๆนะครับ รวยจนผมก็ไม่สนหรอกผมอยู่ได้หมดแหละขอให้มันอยู่ได้ แล้วตอนนั้นคือแบบผมคิดคือฝันผมฝันไว้เลยเออ สักวันกูต้องเป็นยูทูบเบอร์ ให้ได้ ติดท็อปในไทยให้ได้สักครั้งสักวันในชีวิต ผม ก็ไม่ได้คนดีหรือชั่วผมก็ สายสายเทา <laughs> ผมเคยทำไม่ดีไหม ไม่ค่อยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยทำอะไรไม่ดีหรอก ทำไม่ดีก็แค่ไปด่าเขาในเกมก็แค่นั้นแหละเพราะบางทีผมก็เจอแบบว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ก็ต้องเจอใช่ไหมครับอย่างเล่นเกมนู้นนี้นั่นต้องเจอหนึ่งถ้ามันเปิดไมค์ได้นะ แบบคนทั่วแมปหรือคนในทีมหนึ่ง คนปากดี สอง พวกอวดเก่ง สาม พวกชอบด่า แบบไม่มีเหตุผล อย่าง มีวันไหนไม่รู้ผมเออเมื่อวานมั้งหรือวันไหนไม่รู้แหละผมเล่น อาร์ วี ใช่ไหมตอนเช้าๆประมาณที่ห้ากว่าผมเจอผู้ใหญ่เล่น ผมเล่นนาคอสใช่ไหมผมป่าทีนี้ผมป่าใช่ไหมฝั่งนั้นมันมามันมาล้าไงคือมันมาล้าต่ำคือมันมาป่วนป่าไว้ไงสายพวก jungle ปั่นอะปั่น jungle อะเออ ว่าแบบเอาฟาร์มมาแล้วไป ปั่นฟาร์มฝั่งเราอย่างเงี้ยเออฝั่งมันจะเอาฟาร์มมาสองสามคนอย่างเงี้ยเอามาปั่น มันก็เป็นเทคนิคของเขาแหละเพราะว่าไม่ได้หรอกผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่คือผู้ใหญ่คนนั้นคือแบบเขาว่าผมแบบว่ายังไงอะ เฮ้ยคืออันนี้ผมขออภัยครับคำหยาบนะครับผมพูดตรงๆนะ ไอ้เหี้ย มึงเล่นอะไรของมึงวะป่า นี่คำจากผู้ใหญ่นะด่าเด็กอะในเกมอะ เด็กมันก็ด่าไม่ด่า แต่อย่างผมเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยพูดไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรหรอกคือเล่นตามปกติคือแพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะแต่บางทีมันก็หัวร้อนนะเพราะบางทีเราเล่นแรงอย่างเงี้ย เอออย่างผมเล่น Free Fire อะคือผมเดินไปเดินมาอะโอ้โดนยิงแบบไม่รู้ตัวบางทีก็เจอโปร โปรทะลุโปร warp อย่างเงี้ยโปรล็อกหัวก็มีเห็น ผมโดนหลายรอบแล้ว บางทีผมก็อยากให้ขยะพวกเนี้ยออกไปจากออกไปจากสังคมเกมซะ เพราะมันเข้ามามันก็ ทำให้คนอื่นไม่สนุกอะเกมมันก็จะล่มจมอะ ถ้าพวกคุณอย่างพวกแฮกเกอร์อย่างเงี้ย เออพวกแฮกเกมอะพวกโปรอะคุณเลิกเถอะเชื่อผม
เป็นหยังจั่งใบดังดีแท้หึ
ยายไม่พูดมัน มันเป็น มันเป็น อักขระผม ก็คือ โอ้ทำไมกูมันจังวะจมูก ก็ เลิกเถอะโปรอะเลิกเล่นซะ ไม่ก็เลิกโปรแล้วไปเล่นแบบปกติใช้ฝีมือตัวเองเถอะ เชื่อผมสักวันพวกคุณต้องต้องเก่ง ไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดหรอกเล่นเกมอะหรือจะทำอะไรก็ตามเถอะ มันไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิด เกิดมาติเกิดมาร้องเพลงได้อย่างงี้ มีไหม ไม่มี เกิดมาต่อยมวยเป็นไหม มีไหม ไม่มี เกิดมาเตะบอลเป็นไหม ไม่มี เกิดมาเล่นเกมเก่งโคตรอภิมหาเทพมีไหม ระดับอีสปอร์ตเด็กอายุศูนย์ขวบอย่างเงี้ย มีไหม ไม่มี มันก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ผมเดี๋ยวนี้ผมเล่นเกมจริงจังไหม เริ่มจริงจังขึ้นนะครับ เพราะว่าผมก็อยากหารายการแข่ง ไม่ใช่แข่งเล็กๆน้อยๆ พอมีเงินใช้ ผมก็จะมาบอกแค่นี้แหละครับท่านผู้ชม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง และกดติดตามด้วยนะครับ ก็ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป แล้วก็ใครอยากให้ทำคลิปแบบว่าแถลงแบบนี้ก็ ขอยอดไลค์ ไม่เกินพันกว่า ผู้ติดตามก็ไม่เกิน หมื่นหรือพันกว่าก็ได้ อืม ตามที่ท่านสบายใจหรือสะดวกเถอะ เพราะผมจะลงคลิปช้าหน่อยนะครับ เพราะช่วงนี้ต้องไปหาของป่าบ่อยขึ้นให้ยาย แล้วก็ไปหาหอยอีก ไปหานู่นหานี่ให้ยายกินนะครับ แล้วก็ให้ตัวผมกินด้วย ส่วนตัวผมกินข้าวไม่ค่อยเยอะหรอก ถ้าเป็นข้าวเหนียวผมจะท้องอืด กับพวกเส้น แต่ถ้าเป็นมาม่าแล้ว <laughs> ทั้งวันก็ยังได้ <laughs> ผมพูดเล่น ผมก็กินเยอะอยู่นะมาม่า ก็มันอร่อยอะจะให้ห้ามไงได้อะ ส่วนตัวผมชอบกินอะไร แมงป่อง กับกระปอม หรือกิ้งก่าเนี่ย แล้วก็นกต่างๆ กินได้หมด ยกเว้นนกที่มันมีพิษนะนะ <laughs> แล้วก็ไก่ ไก่ ไก่ทอดเนี่ยของโปรดผมเลย ไก่ทอดแบบชุบแป้งทอดอะ ไอ้พวกหนังมัน เค เอฟ ซี อะ โคตรอร่อยเลย โคตรชอบเลย ของชอบผมมาก แล้วก็โจ๊ก มาม่า แต่ที่ผมชอบสุดเลยคือ ส้มตำกับหมาล่าเผ็ดๆ ผมชอบกินเผ็ดนะ แต่คือผมกินเผ็ดไม่ได้เยอะไง คือลิ้นบาง กินเมื่อก่อนกินเผ็ดได้โคตรเผ็ดเลย เผ็ดเท่าไหร่ก็ไม่สะทกสะท้าน พอมากินลูกอมมันนั่นแหละ โอ้ ลิ้นบาง ลิ้นมันจะขาวๆอ่ะ ถ้ากินลูกอมบ่อยๆอย่างเงี้ยลิ้นมันจะขาวๆ ผมก็เป็นนะ มันจะขาวๆช่วงกลางๆ กินลูกอมบ่อยๆ นี่ผมก็ไม่กินแล้วล่ะ เลิกกินนานแล้ว ฮอนพวกฮอนพวกลูกอมแบบเย็นๆอย่างเงี้ย มันจะกัดลิ้นเรา มันลิ้นเราจะบาง เราจะ ไม่เชิงว่าบาง มันเหมือนทำให้รส ไอ้ที่ไอ้ประสาทสัมผัสรสมัน รสชาติมันเสื่อมหรือมันแย่ เหมือนเราเคยกินเผ็ดได้ใช่ไหม พอเรากินลูกอมไปนานๆนานๆนานๆมันก็จะสะสมใช่ไหม มันก็จะทำให้ลิ้นเราบาง รับรสได้ไม่ค่อยเยอะ พอเรากินเผ็ด เราเคยกินเผ็ด พอเรามากินเผ็ด อุ้ย ทำไมมันเผ็ดแปลกๆวะ กูไม่เคยเผ็ด มันจะเป็นประมาณนี้แหละ อย่างคนเคยกินหวานชอบหวานอร่อย พอมากินฮอนเนี่ยพวกลูกอมเย็นๆอ่ะที่มันกัดลิ้นอ่ะ ที่มันเย็นแบบเย็นแสบคอกินน้ำไปแล้วคอแข็งอ่ะ อันนั่นแหละ คนที่กินหวานอย่างงี้ใช่ปะพอมากินหวาน โอ้หวานไปไม่อร่อยเลย มันจะเป็นอย่างนี้แหละ ก็สำหรับวันนี้มีแค่นี้แหละ ผมก็เล่ายาวไปหน่อยละ <laughs> สิบกว่านาทีแล้ว ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อให้ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ อีอี